กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงผู้ยากจนอาศัยอยู่กับลูกชายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทุกเช้า สองคนแม่ลูกจะรีบตื่นก่อนอาทิตย์ขึ้น เพื่อออกไปหากิ่งไม้ แล้วให้ลูกชายนำไปขายเป็นฟืนที่ตลาดกลางหมู่บ้าน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลูกชายกำลังขายฟืนอยู่นั้น เขาหันไปเห็นถุงเล็กๆใบหนึ่งอยู่บนพื้น เด็กชายรีบวิ่งไปเก็บถุงขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จึงรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อนำถุงดังกล่าวไปให้แม่ของเขาดู
แม่จ๋าดูนี่สิ ดูว่าฉันเจออะไร
สองคนแม่ลูกช่วยกันเปิดถุงออกมาดู พบว่าเป็นเหรียญทอง ทั้งสองคนจึงเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึง สิบสี่ สิบห้า แล้วลูกชายก็ร้องออกมาว่า
มีเหรียญทองตั้งสิบห้าเหรียญแน่ะแม่
แม่จึงบอกลูกชายไปว่า
เจ้ารีบกลับไปที่ตลาดพร้อมถุงเงินนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ คนที่ทำหล่นไว้เขาต้องกำลังกลุ้มใจมากแน่เลย
แม่อธิบายกับลูกชายต่อว่า
คนที่ทำถุงเงินหล่นอาจจะเป็นคนจนอย่างเรา และคงตั้งใจเก็บเงินจำนวนนี้ไว้เพื่อซื้ออาหาร
แม่กำชับลูกชายอีกครั้งว่า
เจ้าจงกลับไปยืนตรงที่ที่เจ้าพบถุงใบนี้นะ และต้องยืนอยู่ตรงนั้นจนกว่าเจ้าของเขาจะมาตามหาถุงเงินของเขา จงรีบไปเดี๋ยวนี้
เมื่อได้ยินดังนั้น เด็กชายจึงรีบวิ่งออกจากบ้านกลับไปตลาด ตรงที่เขาพบถุงเงิน และยืนรอเจ้าของถุงเงินกลับมาอย่างใจจดใจจ่อ ไม่นานนักก็มีพ่อค้าคนหนึ่ง เดินมาด้วยท่าทางที่มองหาอะไรบางอย่าง เด็กชายจึงเอ่ยถามว่า
ท่านครับ ท่านทำอะไรบางอย่างหล่นหายใช่มั้ยครับ
พ่อค้าตอบว่า
ใช่ ฉันทำถุงเงินหล่นหาย แต่ไม่รู้ว่าทำหล่นที่ไหน
เด็กชายกล่าวอย่างดีใจ และยื่นถุงออกมาให้พ่อค้าดู
ถุงเงินนี้ของท่านใช่มั้ยครับ ผมเก็บได้บนพื้นตรงนี้
พ่อค้าดีใจ ดึงถุงไปจากมือเด็กชาย เปิดถุง และเริ่มนับเงิน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบห้า เอ๊ะ นี่มันมีแค่สิบห้าเหรียญนี่ ในถุงมันต้องมีสามสิบเหรียญสิ ฉันมีเหรียญทองทั้งหมดสามสิบเหรียญ นี่ก็แสดงว่าเธอขโมยเงินของฉันไปสิบห้าเหรียญ
แล้วพ่อค้าก็เริ่มส่งเสียงดัง
เธอเอาเงินฉันไปสิบห้าเหรียญ
เด็กชายจึงกล่าวตอบด้วยเสียงอันหนักแน่นว่า
ผมไม่ได้เอาเงินของท่านไป ในถุงมีเงินเพียงแค่สิบห้าเหรียญเท่านั้น
ทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันว่า ใครกันแน่ที่ไม่พูดความจริง และพยายามกล่าวหาอีกคนว่าเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ จนเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านที่เดินไปเดินมาในตลาดก็เริ่มมามุงดูเหตุการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ในที่สุด ชาวบ้านก็ตัดสินใจกันว่าจะต้องพาคนทั้งสองไปหาท่านผู้เฒ่าเพื่อตัดสิน ท่านผู้เฒ่าถามเด็กชาย
ในถุงใบนี้มีเหรียญทองอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญ
เด็กชายตอบว่า
มีทั้งหมดสิบห้าเหรียญครับท่าน
ท่านผู้เฒ่าถามต่อว่า
แล้วเธอนับเงินในถุงนี้คนเดียวเหรอ
เด็กชายตอบว่า
เปล่าครับ ผมนับกับแม่ของผมครับ
เมื่อได้ยินดังนั้น ท่านผู้เฒ่าจึงให้คนไปตามแม่ของเด็กชายมา เมื่อมาถึง ท่านผู้เฒ่าก็ถามคำถามเดียวกันในทันที ซึ่งแม่ของเด็กชายก็ตอบคำตอบเดียวกัน
ฉันตอบด้วยความสัตย์จริงเลยเจ้าค่ะ ว่าในถุงมีเหรียญทองอยู่สิบห้าเหรียญจริงๆ เมื่อเรานับเสร็จ ฉันก็ให้ลูกชายรีบนำกลับไปที่ตลาด เพื่อตามหาเจ้าของทันที
ผู้เฒ่าจ้องมองสองแม่ลูกอยู่นาน จึงหันไปถามพ่อค้าว่า
ท่านทำเงินหายไปเท่าไหร่
พ่อค้ารีบตอบในทันทีทันใด
เหรียญทองสามสิบเหรียญครับท่าน เด็กผู้ชายนั่นขโมยเงินของผมไปสิบห้าเหรียญทอง เจ้าจะเอาเงินของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้
พ่อค้าตะโกนใส่เด็กชาย ท่านผู้เฒ่าจ้องมองพ่อค้าอยู่นาน และใช้ความคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะตัดสินคดีนี้อย่างถูกต้องเป็นธรรม ในที่สุด ท่านผู้เฒ่าก็นึกวิธีการออก โดยตัดสินว่า
ในเมื่อท่านพ่อค้ายืนยันว่าเงินในถุงนั้นมีสามสิบเหรียญแน่นอน ดังนั้นเราจึงเห็นว่าถุงเงินใบนี้ไม่น่าจะเป็นถุงเงินของท่านพ่อค้า และในเมื่อเด็กชายเป็นคนพบถุงเงิน ซึ่งยังไม่มีใครที่เป็นเจ้าของจริงๆมายืนยัน เราขอตัดสิน มอบถุงเงินนี้ให้กับเด็กชาย เราขอตัดสิน มอบถุงเงินนี้ให้กับเด็กผู้ชายและแม่ของเขา
ทุกคนเห็นด้วยกับคำตัดสินนี้ จะมีก็แต่พ่อค้าเท่านั้น ที่เสียใจและผิดหวัง